กลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมอยู่เป็นจุดที่เครื่องบินของสายการบิน China Eastern Airlines ตกในแนวดิ่ง ทำให้เจ้าหน้าที่ค้นพบเศษซากของเครื่องอยู่ตามจุดต่างๆกลางหุบเขา หลังจากที่พยายามค้นหาตลอดทั้งคืน สิ่งที่ค้นพบคือชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินและสัมภาระของผู้โดยสารที่พอจะรวบรวมได้ รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าค้นหาและกู้ภัยอย่างสุดกำลัง สำนักดับเพลิงอูโจวได้จัดส่งนักดับเพลิง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนและรถดับเพลิงอีก ยี่สิบสาม คันเข้าสู่พื้นที่เกิดเหตุ รวมถึงมีการจัดส่งนักดับเพลิงจากพื้นที่อื่นของกวางซี เข้าร่วมการกู้ภัยอีก ห้าร้อยสามสิบแปด คน รายงานระบุว่าเครื่องบิน โบอิง เจ็ดสามเจ็ด เที่ยวบิน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดสามห้า ของสายการบิน China Eastern Airlines ขึ้นบินจากเมืองคุนหมิงสู่เมืองกวางโจวตกลงในพื้นที่ภูเขาใกล้หมู่บ้านโม่ล่าง เมื่อราวๆ สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีส่งผลให้เกิดไฟไหม้บนภูเขา เว็บไซต์สำนักบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนหรือ ซี เอ เอ ซี ระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวมีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนและลูกเรืออีก เก้า คน โดยทางสำนักบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนได้ดำเนินกลไกรับมือเหตุฉุกเฉิน และส่งทีมงานลงพื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่สามารถดับเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ได้แล้ว และกำลังดำเนินการกู้ภัยอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ